โควิดรอบนี้ทำเอาหลายคนการเงินสะดุด หลายคนค้างค่างวด แต่ไม่อยากให้รถโดนยึด มีวิธีไหนช่วยได้บ้างนะ สถานการณ์โควิดระลอกใหม่ที่ทำให้แผนการเงินอาจสะดุด หลายคนเกิดปัญหาค้างค่างวดรถจ่ายไม่ไหวหมุนเงินไม่ทัน และเกิดความกังวลใจว่าถ้าค้างค่างวดรถกี่เดือนไฟแนนซ์ถึงจะมาตามยึดรถนะคะ วันนี้เราจะมาชี้แนวทางเพื่อไม่ให้รถของเพื่อนๆเนี่ยถูกยึดจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่น สิ่งที่เราต้องรู้นะคะ เมื่อค้างชำระค่างวดไฟแนนซ์จะมีสิทธิ์มายึดรถเราก็ต่อเมื่อเราค้างชำระค่างวดครบ 3 เดือน หรือไม่เกิน 90 วันนะคะ กรณีที่ค้างค่างวด 1-2 เดือนนะคะ แล้วมีไฟแนนซ์มาข่มขู่ที่จะยึดรถของเราไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง เราสามารถแจ้งความได้เลย เพราะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะคะ นอกจากนั้นถ้าเป็นไปได้อย่าให้รถถูกยึดนะคะ เพราะเราอาจจะเสียเปรียบในการต่อรองกับไฟแนนซ์ทำไมนะหรอคะ ก็เพราะว่าถ้ารถถูกนำไปขายทอดตลาด และได้ราคาที่ต่ำกว่ายอดค้างไฟแนนซ์จะมีการเรียกค่าเสียหายส่วนต่างจากเราเพิ่มเติมนะคะ เอาเป็นว่าเสียทั้งรถและมีหนี้สินเพิ่มมันไม่โอเคเลยใช่ไหมล่ะ วันนี้เราเลยมีทางออกให้สำหรับใครที่กำลังค้างค่างวดรถอยู่นะคะ โดยมีข้อแนะนำดังต่อไปนี้ 1. อย่าค้างชำระนานจนเปิดทางให้ไฟแนนซ์มายึดรถ ถ้ายังพอไหวพยายามชำระค่างวดในช่วง 1-2 เดือนที่ขาดส่งนะคะเพื่อไม่ให้ค้างติดกันนานถึง 3 เดือนหรือ 90 วัน ก็เพื่อไม่เปิดทางให้ไฟแนนซ์มายึดรถของเรานั่นเอง 2. ถ้าไม่ไหวจริงๆนะคะ ขอเข้าร่วมโครงการช่วยเหลือของสินเชื่อนั้นๆ ในช่วงโควิดนี้นะคะ หลายธนาคารก็ได้เกิดโครงการช่วยเหลือให้ผู้ที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินนะคะ ได้มาพักชำระหนี้หรือชำระแค่ดอกเบี้ย เราก็ขอแนะนำนะคะ ให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งส่วนในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยจะขึ้นอยู่กับการเจรจากับไฟแนนซ์ว่าเงื่อนไขจะเป็นอย่างไรนะคะ เราเชื่อว่าการคุยกันเนี่ยเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะ 3. การปรับโครงสร้างหนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเมื่อค่างวดเดิมอาจจะสูงเกินไปจนทำให้เราไม่สามารถผ่อนชำระได้ตามปกติ การปรับโครงสร้างหนี้ก็อาจจะช่วยได้ ไม่ให้รถคุณต้องถูกยึดและลดค่าใช้จ่ายต่องวดได้ ยืดระยะเวลาการผ่อนชำระให้นานขึ้นโดยมีเงื่อนไขสำคัญ ก็คือต้องค้างค่างวดไม่เกิน 60 วันนั่นเอง ทั้งหมดที่มุกพูดมานี้น่าจะทำให้เพื่อนๆสบายใจและเข้าใจในเรื่องของการยึดรถของไฟแนนซ์เพิ่มมากขึ้นนะคะ ทางนี้ก็เพื่อรักษาความเป็นธรรมให้กับตัวเราเอง ในยามที่พิษโควิดก็ทำการเงินสะดุดผ่านมันไปให้ได้นะคะสู้ๆแล้ววันนี้มุกขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย